จะแกงยอดฟักทอง ก็มีนี่ มีเกลือ หอมขาว หอมแดง พริกขี้หนูแห้ง เอ้ย พริกขี้หนูสด ขี้หนูสด แล้วก็ใส่กะปิด้วย ปลาร้าค่ะ แล้วนี่
ไม่ใช่กับ
ปลาแห้ง ปลาแห้งย่าง ปลาเล็กปลาน้อย ตากแดดแห้ง ต้มน้ำไว้ก่อน จะได้นิ่มๆ ค่ะ เดี๋ยวจะได้กิน เริ่มตำน้ำพริกเหมือนเดิม สากยาวเหมือนเดิม สากยาวกินบ้านกินเมืองเลย ตะไคร้ด้วยนะคะ หอมๆ ใส่น้ำไม่เยอะนะคะ เพราะเผื่อน้ำผักออกอีก ยอดฟักทอง สดๆ จากสวน บ้านสวนสุพรรณบุรีค่ะ อันนี้ต้มปลาย่างหอมอ่ะ ทำน้ำซุป ทำน้ำซุปปลาย่างไปก่อน แล้วก็เอาตะไคร้ บุบตะไคร้ใส่ลงไปด้วย เดือดแบบ ปุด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  อันนี้กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นปลาย่าง ปลาแห้งหอม อันตราย เอาไปแก้
ออกยาก
อันดับแรก เอาสากเนื้อลงไปนี่ก่อน เอาพริกนี่ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว เอาพริกที่ติดนี่ใส่แกว่งลงไปในหม้อเลยค่ะ มันจะได้นัวนัว ไปแล้ว ตักพริกที่โขลกใส่นะคะ เพราะว่ามันนี่แล้ว น้ำมันเดือดแล้ว ตอนนี้หอมมากๆ เลย หอมปลาร้า ปลาย่าง ปลาแห้ง แล้วก็พริกขี้หนู มันหอมเนาะ หอมตะไคร้ด้วย
อร่อยบ่อร่อยเนาะ
หอมตะไคร้ด้วย คราวนี้วางนี่ไม่ได้ซะแล้ว น้ำแกงก็จะออกประมาณนี้ เดือดปุ๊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 ดแล้ว หอม แกงก็ไม่มีอะไรมาก พอทำแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวก็ชิมรสนิดหน่อย หรือว่าพอเดือดมากๆ แล้วเราก็ใส่ผักแล้วก็ค่อยชิมก็ได้ แล้วก็ถ้ามันจืดอะไรก็เติมเอา จืดปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อย ใครจะใส่ผงนัวอะไรมา แต่เมื่อกี้ยายใส่คนอร์ลงไปแล้ว ในตอนโขลกน้ำพริกแล้วนะคะ ก็จะใส่นิดหน่อย ไม่ใส่เยอะ เพราะน้ำปลาร้ามันก็อร่อยแล้ว อร่อยจากปลาย่าง แล้วก็หวานจากผักสดๆ ที่เราเก็บมา หอมน้ำซุป ซุปจากปลาแห้งนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควร แล้วก็ปลาร้าด้วย เราก็จะใส่ให้เนื้อปลาย่างมันนิ่มนิดนึงก่อน ให้เข้มข้น เมื่อกี้เติมน้ำปลาร้าไปหน่อย ผักลงไปแล้ว คลุกสะบุนสะบุน ผักลงไปแล้วให้เขาเดือดให้เขาย่อลงไปเองแล้วค่อยกลับ ป้า อันนี้ยิ่งหอม หอมชะอม หอมมากๆ หอมทะลุจอได้ก็จะหอมอ่ะ ยังเหลืออยู่อันหนึ่ง โยนมาเลย ขุดรอแกงสุกเราก็จะมาดูรองเท้ากัน สั่งรองเท้ามา เพราะจะต้องใช้ฝึก รองเท้าคัชชูมันใส่ฝึกไม่ได้ มันหมุนไม่ได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา กลับหลังหันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราซื้อคัชชูแบบนี้มา มันจะนิ่มใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ คัชชูแบบไม่มีส้น นี่เลย ว้าว นิ่มจริงๆด้วย มันต้องใส่อย่างนี้ มันจะหมุนได้ ถ้าใส่คัชชูกลับหลังหันนี่ รองเท้าส้นสูงนี่มันจะต้องกระเด็นไปตรงหน้าครูฝึกแน่ๆเลย อายุป่านนี้เราก็ยังต้องฝึกนะคะ เนี่ยจะเกษียณอยู่แล้ว สั่งเบอร์ 37 มา ลองใส่ดู ขออภัยนะคะ ที่ใช้เท้าจะลองรองเท้าดู 37 ว้าว ใส่ได้แล้วใส่ ขออภัยที่เขาจะลองรองเท้านะ เห็นเท้านี่ โอ้ นิ่มดี ใส่นิ่ม ตรงกลางเท้ามีนูนขึ้นมาด้วย กระชับเท้าไม่น่าจะกัดนะ หรือเราจะต้องกัดเขาก่อนเหรอ 37 พอดี หลวมนิดนึงอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยอ่ะ ซ้ายหัน ขวาหัน ซ้ายหัน อีนี่มันขวาหันอะ ซ้ายหัน ขวาหัน กลับหลังหัน มันยังได้อยู่ พอได้ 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 นิ่ม นิ่มมากๆเลย เนี่ย เป็นหนังนิ่ม นี่มันต้องส้นอย่างนี้ เดินได้แล้ว แล้วตรงเนี้ยมันนูนขึ้นมารับกับอุ้งเท้าเราด้วย ตรงนี้นูนๆด้วย ว้าว ไม่แพงด้วย 129 บาท คุ้มค่ากับที่เขาพูดจริงๆเลย มันเป็นหนังนิ่ม มันน่าจะเป็นหนังเทียมอะไรสักอย่างแหละ แต่มันนิ่มไง เพราะเราเข้าไปดูที่เขารีวิวไว้ เขาบอกว่าดีนิ่ม นิ่ม เพราะว่าซื้อรองเท้ามาแพงแค่ไหนนะ ถ้ามันไม่นิ่มนะ คู่ที่ใส่อยู่นั่นน่ะ 3,500 นิ่มมากจริงๆ แต่มันสูง 2 นิ้วไง มันจะใส่ฝึกไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยเราใส่ได้เลยสบายมาก อ้าว สุกแล้ว ชิมแล้ว อร่อยแล้ว ปิดแก๊สครับ แก๊สได้ กินได้เลย ร้อนๆ ใครจะกินกินเลย จัดไป